ไหนมึงเจออะไรบ้างวะ
แล้วผู้เห็นเหตุการณ์นะ
นี่แหละเด็กนักเรียน3 คนที่นั่งนั่นแหละ
สวัสดีครับน้องๆพี่เป็นตำรวจที่ดูแลคดีนี้ อยากจะสอบถามน้องหน่อย ก่อนเกิดเหตุเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
คือพวกหนู3 คนกำลังจะเดินเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วทีนี้ครูปราโมทก็เข้ามาทักพลอยเรื่องงานที่ต้องส่ง แล้วครูก็เดินออกไป พอครูเดินออกไปได้สักพักหนึ่งพวกหนูก็ได้ยินเสียงครูล้มลง พอหันไปดูก็เห็นว่าครูกำลังชักอยู่อะค่ะ
ใช่ครับ พวกผมก็วิ่งเข้าไปช่วย ไม่ทันได้ทำอะไร ครูเขาก็ เป็นแบบนั้นแหละครับ
พอจะจำได้ไหมครับว่าเป็นช่วงเวลาประมาณกี่โมง
ประมาณ7 โมงนิดๆอะค่ะ
แล้วน้องทั้ง3คนนี่คือเรียนกับครูปราโมทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วงานที่บอกว่าจะต้องส่งนี่คืองานอะไรเหรอครับ
งาน painting อะค่ะ พอดี หนูโดนครูสั่งให้แก้งานใหม่
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าสอบปากคำเด็กๆเสร็จยังคะ พอดีดิฉันเป็นห่วงความรู้สึกเด็กๆนะคะ อยากให้พวกแกได้พัก
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติม น้องๆอยากจะบอกก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไปได้แล้วจ้ะเด็กๆ ขอบคุณนะคะ
อ่ะ รูปในที่เกิดเหตุทั้งหมดอยู่ในนี้ละ
ไม่รอบนี้เร็วอ่ะ
กูเบื่อขี้หน้าตอนมึงทวงกูไง
ขอโทษครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวกูไปเคลียร์ทางโรงเรียนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมึงไปรอกูที่รถ
ได้ครับผู้หมวดครับผม
หมด
เอาเหรอ
ไปแล้ว